โอ้ โดน โดน
กูแม่ง ทักดัง โอ้ เจ็บดิ
โอ้ ใช่ครับผม เป้าหมาย โอ้ โดน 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 โดนครับผม โอ้ เข้าเต็มๆ ก็คือฮูดังครับผม ดีดพร้อม ขาด ขาดบ่ครับนี่
หลุด
โอ้ หลุดครับผม แต่ว่าบาดแผลครับ ใส่ให้เบิ่งแหน่ เมื่อคืนนี่เพิ่นไปเหนี่ยวปลา ฝากพี่น้องนำเด้อครับเด้อ เพราะว่าเฮาต้องตรวจเช็คสาย ใส่ว่านิ้วมือเพิ่นก็เป็นผมได้ นิ้วมือก็คดไปเลย ความรุนแรงมันต้องเช็คสายอยู่เรื่อยอยู่เรื่อยครับผมนี่ บ่แม่นมันหลุดเด้ มันขาดเมื่อคืนนี่ มันขาด มันขาด โอ้ เข้าเป้าพร้อมนะครับ เป้าหมายก็อยู่ไกลเด้ปุ๊ นั่นละ นั่นละนะ พุ้นละ เอาขึ้นมาแล้วเด้อ เอาขึ้นมาให้ลุงเลย หรือจะเอาลูกนำลุงก็มี นี่ครับผม ปัญหานักยิงปลาทั้งหลายก็นี่แหละครับผม ปัญหาก็คืออยู่หม่องนี้นะครับเนาะ พี่น้องเฮารู้ๆ กัน ก็ทุนหน่อยก็เสี่ยงแน่ แต่ว่าก็ต้องเบิ่งขอดไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ
บ่ถืก
บ่ถืกบ่น่ะ โอ้ เป็นไปได้ได โอ้ เพิ่นเฮ็ดมื้อวานครับ เอาเนี่ย มื้อวานนี่ก่อนนี่ละ นี่เรียบร้อย เอ้ย สมเพิ่นเฮ็ดอยู่ในวาน โอ้ ทน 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 เก่ง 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 ฝีมือ โอ้ย บ่ถืกได้ บ่ซอดแล้วพุ่น เอ้ย เข้าเต็มๆ นะครับ พี่น้องเฮานี่ โอ้ย เข้าเต็มๆ นะครับนี่ โอ้
โดน โดน
สรุปว่าโดนเนาะ โดนคือบ่โดนนี่
โดน
ใช้เป้าหมาย ตัวนี้คือต้นโอ้นี่ครับนี่ อู้ นี่โดนเรียบร้อยครับผม เอ้ย ลองยอกปลาดิ้นดู เอ้ย ปลาดิ้นครับผม นั่นแล้ว นั่นแล้ว อุ้ย มันถืกอีหลีนี่ โอ้ มันเข้าลักษณะไหนน่ะ เดี๋ยวตึงให้เบิ่งแหน่ สิเบิ่งเชือกกันนะครับ โอ้ นี่ครับ โอ้ เข้ากระบาลเลยครับผมนี่ กระบาลหัวเลยเด้นี่ กระบาลเลยแม่นบ่ โอ้ย กระบาลบ่น่ะ โอ้ ปะ เข้าไปเบิ่งใกล้ๆ เฮา โอ้ นี่ครับ หน้าตา เอ้ย คันแม่นปลากันเรียบร้อยครับผม โอ้ นี่หน้าตา โอ้ ซอดเกือบหลุดครับผม เกือบหลุด เกือบหลุดนี่ โอ้โห เกือบหลุดไป คันแม่นปลามีโอกาสได้บ่นี่
ได้ ได้
คันหนังส่ำนี่อยู่บ่ปลาคิดว่า
อยู่
อยู่เนาะพี่น้องเนาะ อยู่เนาะ อยู่เนาะ โอ้ นะครับ ภาษาตาเพิ่นก็นี่แหละนี่ เฮ็ดเอง วาดปู้ย เฮ็ดแทบเป็นแทบตาย จ้อๆ แจ๊ดๆ ครับ หน้าตาออกมาเป็นแนวนี้เลย โอ้ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้เด็กวัยรุ่นขึ้นใหม่ อุดหนุนไปด้านนี้ก็ ผมก็ดีใจนำเพิ่นอยู่ ดีใจนำพุ้นละ ประเทศชาติ สิได้มีวัยรุ่น เป็นเยาวชนที่ทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้ ประเทศไทยเฮาก็สิมีเยาวชนที่แบบนี้เป็น อาจจะเป็นวันข้างหน้าบ่ฮู้เนาะครับเนาะ เขาอาจจะเป็นเจ้าเป็นนายเป็นหัวของชาติเฮาก็ได้ ไหนๆ ก็ขอบพระคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตามรับชมลุงโลดที่ช่องทางธรรมชาติ นี่ละ มีปลาโดยนี่ ลุงโลดเลี้ยงไว้หลายอยู่เด้นี่ ลุงโลดถ้าจับด้านแหได้ก็จะเอาให้เบิ่ง จับด้านเบ็ดได้ก็จะเอาให้เบิ่งอยู่ แต่ว่าสิทำความสะอาดไปจักหน้อย เดี๋ยวน้ำจะมาก่อน ฉะนั้นก็อย่าลืมนะครับเด้อ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ด้านพู้น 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 ร่วมด้วยช่วยกัน เด้อ ด้วยช่วยกัน ผมได้แต่ส่งกำลังแรงใจใกล้ๆ นะ ผมก็ได้นะครับผม เบิ่งนำกันครับนะ คงอีกบ่กี่วันนะครับเนาะ บ่อีกกี่วัน เชิญชวนนะครับเด้อ ทางไกล ทางใกล้ บ่เกี่ยวกับว่าเฮาสิมียศถาบรรดาศักดิ์ หรือว่าเฮาสิเป็นคนยากคนจน บ่เกี่ยวกันนะครับเนาะ เรื่องทำบุญแบบนี้ มาได้ มาได้ หม่องจอดรถก็ไปทางพุ้นละ ทางป่าฮ่มไม้พุ้นละ ทางพุ้นละ ทางพุ้น อัญเชิญได้ แต่ว่าดินหม่องนี้ผมบ่ทันได้มีทุนมีฮอนนะครับเนาะ ยังเป็นของเพื่อนผมอาศัยอยู่ แต่ถ้าผมมีทุนก็ตามสัญญาที่ผมให้ไว้ ท่านสิได้จอดรถ ได้มักเลยล่ะครับผม เดี๋ยวผมจะดูแลให้ ช่วงนี้ผมบ่ได้ขึ้นไป ไก่ก็เหี่ยเพราะไก่เด้ บ่ได้ขึ้นไป ผู้ทำบาปก็ค่อยทำอยู่ บ่ว่ากัน จั่งใส่ไปของไผของมัน ผู้ใช้บุญก็ได้ใช้บุญ ผู้ได้ใช้กรรมก็ได้ใช้กรรม โอ้ย หนักแน่ในสายกรรม